สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอาร์มอีกเช่นเคยนะคะ คุณพี่ขาวันนี้ค่ะอาร์มอยู่กันที่เต็นท์รถ ที ทู คาร์ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เต็นท์รถมือสองที่ดีที่สุดในย่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลย วันนี้ค่ะคุณพี่ขาวันนี้น้องมีรถมานำเสนอค่ะคุณพี่เป็นรถแจ๊สนะคะ เอาใจวัยรุ่นเลย เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวน้องพาชมเลยดีกว่าเนอะคุณพี่เนาะเดี๋ยวพาดูโดยรอบเลยนะคะ คันนี้ค่ะคุณพี่เป็นแจ๊สนะคะ สีฟ้าเลยปี สองพันสิบสอง ค่ะคุณพี่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว V นะคะอ่าเดี๋ยว อธิบายรายละเอียดเบื้องต้นไปเลยดีกว่าเนอะคะคุณพี่ขานี่ด้านหน้านะคะ ก็คือเป็นสีฟ้าสวยสดงดงามมาพร้อมกับ ไฟหน้าแบบ reflector นะคะ คุณพี่สวยมากๆค่ะเงาวับเลย แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยนะคะ คุณพี่ขา สวยมากๆค่ะ สภาพโดยรวมค่อนข้างสมบูรณ์ มาพร้อมกับ แม็กที่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนี่เอาใจวัยรุ่นเลยจริงๆนะคะ คุณพี่ขาตัวนี้สวยจริงๆ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่แก้มด้านซ้ายด้วยนะคะ ซ้ายขวามีให้พร้อมเลยนะ ตัวนี้ กริปจริงๆค่ะคุณพี่ขาตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคุณพี่นะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ คุณพี่ สเกิร์ตให้รอบคันเลยนะคะ ตัวนี้ แต่งให้พร้อมให้เสร็จสรรพเลยค่ะคุณพี่ขา อ่าเดี๋ยวให้ดู ด้านหลังก่อนละกันเบื้องต้นนะคะ ตัวนี้ ใครอยากได้รถราคาผ่อนสบายๆนะคะ คุณพี่ขาแนะนำเลยนะคะ ตัวนี้เจ้าแจ๊สคันนี้ค่ะ คุณพี่เป็นตัว V นะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ คุณพี่ขาเป็นตัวรองท็อปด้วยนะคะ มาพร้อมกับ ชุดแต่งที่ให้มาแบบจุใจจริงๆนะคุณพี่นะ ตัวนี้นี่แล้วก็มี อ่าที่ปัดน้ำฝนด้านหลังด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะอ่าตัวนี้นะคะ คุณพี่ขารองรับนะคะ น้ำมันนะคะได้ถึง อี ยี่สิบ เลยนะคะ คุณพี่ตัวนี้นะ ถ้าใครสนใจนะคะ คุณพี่ขาทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ คุณพี่แคปรูปเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านในกันดีกว่าค่ะ คุณพี่ขาว่าเป็นอย่างไรกันบ้างฟังก์ชันเยอะจุใจแค่ไหนนะคะ ตัวนี้ อ่ะค่ะเดี๋ยวให้ดูสภาพโดยรอบด้านในก่อนละกันเนาะคุณพี่เนาะสภาพโดยรอบด้านในนะคะ ห้องโดยสารเป็นสีเบจนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ เบาะที่นั่งเป็นแบบเบาะผ้าแล้วก็เป็นเบาะพรมนะคะ ตัวนี้ สภาพโดยรวมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องให้ สตาร์ทให้ดูอ่ะคากุญแจไว้ละกันเนาะ อ่ะ นะคะตัวนี้นะคะ คอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำนะคะคุณพี่ขาตัวนี้สวยมากๆเลยแล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอมอนิเตอร์หน้าจอวิทยุค่ะคุณพี่ขาสามารถเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะคุณพี่ ซี ดี ได้ค่ะรวมไปถึง เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ นี่ค่ะคุณพี่แล้วก็ มีปุ่มปรับระดับ อากาศภายในแบบเมนนวลนะคะ นะคะคุณพี่ขาสามารถใช้งานได้โดยง่ายค่ะคุณพี่ถัดลงมานะคะตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มนะคะอ่านี่ปุ่มนี้ นะคะแล้วก็มีปุ่ม ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะคุณพี่ขาถัดมาค่ะเป็นเกียร์นะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะคุณพี่ สวยมากๆค่ะคุณพี่ขาเดี๋ยวพาชมอีกนะคะในขั้นในส่วนต่อไปนะคะคุณพี่ขา อันนี้ในส่วนของหน้าปัดนะคะ หน้าปัดแสดงผลแบบดิจิตอลนะคะมาพร้อมกับ พวงมาลัยฟังก์ชันนะคะพวงมาลัยฟังก์ชันสามารถ เปิดปุ่มเปลี่ยนช่องเพิ่มลดระดับเสียงได้ค่ะคุณพี่ขาแล้วก็มี AIRBAG ให้คู่หน้าเลยนะคะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนถัดไปค่ะคุณพี่ขาตัวนี้นะคะเป็น ปุ่มปรับระดับกระจกนะคะคุณพี่อยากจะบอกว่าคันนี้นะคะเป็นปุ่ม มีปุ่มปรับกระจกไฟฟ้าด้วยนะคะคุณพี่ขานะคะในส่วนถัดไปค่ะนี่ค่ะคุณพี่ขา ปรับในส่วนของกระจกค่ะคุณพี่กระจกด้านข้างนะคะแล้วก็มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ด้วยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคุณพี่นะ สวยมากๆค่ะเดี๋ยวอาร์มจะพาไปดูห้องเครื่อง วันนี้มารีวิวรีวิวแบบหอมปากหอมคอแล้วกันเนาะสภาพโดย ห้องเครื่องโดยรวมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์มากๆค่ะคุณพี่ค่ะยังใหม่ยังกริปอยู่เลยนะคุณพี่นะ ถ้าใครสนใจนะคะคุณพี่ค่ะทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคุณพี่อ่ะ เดี๋ยวขอแจ้งราคาก่อนแล้วกันเนาะสำหรับ เจ้าแจ๊สคันนี้นะคะคุณพี่ขาราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทค่ะคุณพี่เฉลี่ยผ่อนตกเดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะคุณพี่ค่ะถ้าใครสนใจนะแคปรูปค่ะคุณพี่นะทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคุณพี่ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปโดนใจสุดๆเอาไปขับไม่ต้องแต่งอะไรแล้วนะคุณพี่นะเดี๋ยวถ้าสำหรับวันนี้ค่ะคุณพี่พอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวรอบหน้าอาร์มจะมารีวิวคันไหนให้ดูอีกโปรดติดตามตอนต่อไปเลยค่ะขอบคุณค่ะ